เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ 11,140 บาท จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยหมายความว่ายังไง หมายความว่าการนำเอาเงินสมทบนะครับช่วง 60 เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับมาบวกกันแล้วหารด้วย 60 นะครับก็เท่ากับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับซึ่งแต่ละท่านเนี่ยอาจจะมีเงิน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยที่ไม่เท่ากันนะเพราะว่าเงินเดือนของแต่ละท่านไม่เท่ากัน แต่ถ้าใครที่เงินเดือนนะครับเกิน 15,000 ขึ้นไปนะครับเป็นระยะเวลานะครับมาหลายปีแล้วก็ใช้ฐานตัวนั้นได้เลยนะครับก็อนุมานได้ว่าคุณก็ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยประมาณนั้นนะครับเพราะบางคนเนี่ย 5-6 ปีเงี้ยนะครับเงินเดือนเท่านั้นก็ใช้ตัวเลขนั้นได้นะครับเงินชราภาพนะครับเริ่มมีการเก็บเงินสมทบนะครับวันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้มีสิทธิ์จะรับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปเท่านั้นนะครับเพราะนั้นถึงจะนับนะ เท่ากับว่าประมาณ 24 ปีแล้วที่มีการเก็บ เงินสมทบ เงินบำนาญชราภาพที่เราพูดถึงกันนะครับเราจะได้รับก็ต่อเมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนนะครับ ก็จะได้รับบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือนปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนจ่ายมากนะครับก็ยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,140 บาทนะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 35 ปีลบ 15 ปีเท่ากับ 20 ปีที่เกินมานะส่วนเกินไม่หายไปไหนนะครับมานำมาคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่ได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 11,140 บาทเท่ากับ 5,570 บาทเป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปีจำนวน 11,140 บาทนะครับ30 ลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนที่เกินมา 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 42.5% 42.5% ของ 11,140 บาทนะครับเท่ากับ 4,735 บาทเป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 11,140 บาทนะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนที่เกินมา สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่ได้เพิ่มเป็น 35% 35% ของ 11,140 บาทนะครับเท่ากับ 3,899 บาทเป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิตส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 11,140 บาทนะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนที่เกินมานะครับสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 11,140 บาท เท่ากับ 3,064 บาทเป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,140 บาทนะครับถ้า 15 ปีก็ใช้ 20% ได้เลย 20% ของ 11,140 บาทเท่ากับ 2,228 บาทเป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิตนั่นเอง นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,140 บาทนะครับตามตารางนี้เลยถ้าคุณส่งประกันสังคมจำนวนปีเท่านี้ก็จะได้รับบำนาญเท่านี้นะครับซึ่ง แน่นอนยิ่งเราส่งเงินสมทบนะครับนานๆเข้านะครับเราก็จะได้รับบำนาญที่มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันแต่ฐานเงินสมทบก็เป็นส่วนสำคัญนะครับฐานเงินสมทบสูงสุด 15,000 บาทนะครับถ้าให้ดีเนี่ยก็ พัฒนาตัวเองนะครับทำเงินเดือนให้ได้สูงสูงเข้าไว้นะครับก็จะได้ฐานเงินสมทบที่ 15,000 ขึ้นไปก็ 15,000 นะครับไม่ใช่ 15,000 ขึ้นไปฐานเงินสมทบสูงสุดอยู่ที่ 15,000 นะครับก็จะใช้ฐานตัวนั้นในการคูณมันก็จะทำให้มากขึ้นนั่นเองก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่าน กันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วห้ามมันให้โหลดอะไร ไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเรา ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง นู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม